มาสวัสดีครับ ข้าวด้วยกันกับผม กับเมียกับลูกสาว เนื้อแผ่นซีดีอ่ะ แผ่นซีดีมากินหน่อยเนาะ
อืมคุณนะ
อ๋อแผ่นซีดี
ประมาณ เราเห็นโซ่ปากกอไหม โซ่ปากกอเห็นเนี่ย เขามี
ถั่วเน่า
เขามีไม่กองเลยโห จำเป็นนิ้วมือเขา หายแวบแล้ว
นี่ของปอ
เอามาของด้วยฟัง
ซีดีแผ่นซีดีเถื่อน กรุงเทพไม่มีกินนะครับเนี่ย
เขาเรียกว่าถั่วเน่า
ได้
ไม่ใช่แผ่นซีดี
กรุงเทพไม่มี
มี
ไม่มีกรุงเทพเขามากิน คนกรุงเทพเขามากิน
เป็นสั่งได้ไหมไปกิน
เฮ้ย ยุงเข้ามาเนี่ย
อืม
อร่อยนะ ปากก็ว่าลูก ลุงตั้ง ลูกปักไฟ ยันกินนี่ดีเนี่ย
อร่อยนะ
อืม
เยี่ยม
อืม อืม อร่อย
เป็นสองเพียงกัน
แต่ไม่อร่อย
แผ่นซีดี แก้ม สะสมหมู
อะไรวะ
น้องกว้างน้องตัวน้องเนี่ย เนาะ กินเชือกไว้
อืม อืมครับ
ไม่เหรอ
อืม
กินเนื้อ เอ๋
มันหอมนะ
หอมมากหวานเนาะ
หมากหอมเนอะ แม่แล้วมันหมักที่ไหน
ว่า ก็เอาทางปีนมา นี่คือเป็นถุงอาสารขึ้น
เจ๊เป็นอร่อย
มันบางกับถุงอาสารขึ้นเป็นกินนะกันน้ำมือเขาอ่ะ
เป็น ส้ม
เป็นกินถุงละสองขึ้นละลายอยู่
พออ่ะ ก็เห็นแล้ว
เพราะว่า มันไม่มีใครกินเลย
ไม่
มันก็เอา ไม่แห้งกัน
อืม
มันคือผมก็เอาสก๊อตเทปมาปั้นมัน
สีส้มอร่อยเลยไม่ใช่เหรอ
พวกเรามายำหมูเนาะ ใครจะยำ ตัว แม่
ยังไม่เป็น
ลองดูยำลอง
ไม่เอามันมีขี้หู
ไม่มีไปล้างหมดแล้ว
ยำเองเลย
ปัดล้างหมด
ล้างไม่เป็นหั่นไม่เป็น
ยังก็
น้ำชายัง
น้ำเปล่าไหม
น้ำเปล่าอย่างสีเหมือนนั้น
ก็ตอนแรกใส่น้ำเปรี้ยวที่หนูกินยาพริกแล้วหนูมาใส่น้ำเปล่าว่ากินได้
สมจิตบอก
เนาะ
มันน้ำนั้น
มันยำผม
พ่อกินได้ไง
อืม
อร่อยก็ไม่อร่อย
ร้อย
กินให้หมด
อยากกินมะม่วงอ่ะ ข้าวมะม่วง
ไม่รู้จบห้าไหนก็แล้วแต่ตัดตัวมันก็กินนั่นนะถามดู อืม
มันเป็นเด็กตัวคับตัวข้าวนะจ๊ะ
อืม ตัวเองตัว
มันเนี่ยมาพวกเน็ตมันอะไรดีนะ เน็ตก็ตัวมันเนี่ยเกาหางดูไปแอบแค่มาละมา ปลาลืมน้องเจ้าข้ากินข้าว กินให้เยอะ
บ่
ร้อยโคเลย
หืม
ร้อยโคเรียกโคแทง
บ่ มากินข้าว โอ้กินแน่เลยนะ
มันนำนาวะ
เนื้อมันอร่อย
อิ่มแล้ว
อะไร ห้ามขวานั่นฉันแล้วทำไมล่ะ
เนาะ
เข้าอ่ะ ยังค่อยกิน
กินบ่นะก็พอ
มันอิ่ม
อิ่มมันก็พอ เอาไปถอกไปไว้อะไรกัน ล้างวางจ้ะ อย่าวางไว้มันเนี่ย
เอาไว้ฮะเดี๋ยวก็ล้างให้
ต้องใช้แผนสอง
มาไปกินยาแล้ววะ
เอามากินนะ
ลูกสาว อร่อย
มันนะ
ล้างของ
ขวดน้ำมีแล้วล้างเลย ไม่เอา กินมันเกล็ดเย็นหรอ
น้ำเยี่ยม เฮ้ย
นี่มันคอ
มันก็กินน้ำเปรี้ยวยังนะ
ถ้ากินไม่ก่อ ไม่ก่อนะ
ไม่ก็ กินมันหมูซา
กินให้หวานอย่าเฮ็ดให้
น้ำชม แต่ก็กินหมูไหม
กินหม้อ แล้วก็กินหมู
ผักกีมู
เวลา เขากินเป็นไฟมันจะกินให้ เป็นอิ่ม เนาะ ผม
น้ำชมจิ๊บ มันชอบกินแค่น้ำมัน
อร่อยแล้ว ชิมเลย
ถ้าเรากินก็กินได้นะ
อร่อย
ความจริงก็กินได้นะแต่มันมีพริกอ่ะ
กิน
เปรี้ยวๆก่อนนะครับ
เอาแดงเขาอ่ะ ให้ลูกมันแปลกเขา
โอเค
เจ็บคอน่ะ
ปกติจะกินแค่นี้กับหมด
อืม
ปกติ
อืม
มันอิ่มไง อันเนี้ยนานๆจะกินที่หนูอยากกิน มาลองยิ้มฟันดิ แม่มานี่ก่อน แม่อันนี้แม่ยังมาเลยเอา เนี่ย มาลองยิ้มฟันหูแม่ดูดิ ลองยิ้มฟันหูแม่ดู เมื่อกี้พักติดตรงเนี้ยกับตรงเนี้ย
เลิกก่อน วันนี้กำไปแปรงฟันวันนี้
แล้วตรงนี้ไปกับมีเนี่ย อันเนี้ย
มันเป็นชา
ธรรมชาติ
ชาซูม แม่หมูเราเนี่ย
ไม่กิน
กินไม่หมดแต่ยำเยอะ
น้ำตาลอ่ะหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวย้ายแถวนั้นนึกป้อนใช้กัน
จะลอกกัน กินนั้นมันหมด
ตักข้าวอ่ะข้าวหมด
นี่ไงข้าว
อืม
เนี่ย
เอาถ้วยเอาแล้ว
โอ้ยลูก กินยาเสร็จแล้วยัง
เออ
ควรไปเอาหวานต้องตดตะกี้มา เดี๋ยวล้างปากเขาบ้าน
ไม่มันโคมาก
เดี๋ยว
ปล่อยโน่ไอ้คนเอาน้ำอุ่นลงจ้องไว้ไว้
อย่าบ้าแล้วก็ผมเลย ยาผีบ้าผีบอ
ก็คงเขาก็ไม่ได้พัดยังเราไปฝากไม่ว่า
ไข่ไอแฮมต้ม
เมย์เนี่ยกาเขานะเขาวันเห็นเนี่ย
ข้าวม่วง ข้าวม่วง
ข้าวโมง มันไม่ตัวง่ายนี่ ต้องตัวง่ายไว้แล้วนั้นไป
เนาะ มันตัว
มันเผิงง่ายเห็นไหมกะ
เราแบ่งมาซะ จะไปให้ลงยาว
ไม่ใช่ ถั่วม่วงอะ มันเฉิงง่ากู เฉิงง่ากูเห็นไหมฮะ
ใช่ละ
แต่ว่าหัวกู ถั่วเน่า
แล้วก็เห็นว่าหอนะ มันก็ชมอู้อู้โคโค่อะ มันเอาเฮ็ดผักอู้กันน่ะ แต่โคบ้าหอมสารปันให้ มันคือแบบของเครื่องแบบคนของเมื่อกี้ด้วยอะ ด้วยอะ
เมื่อกี้มีได้ไหน
มีอะ
ผมก็หอ ผมก็หอ ไปช่วยผม
หืม
ใช่ผม
ฮะ
ไม่ใช่ไปคนนั้นนะ ช่วยผม ใช่ผม ป้าบ้านนั้นมาลูก เดี๋ยวล่างมาเดี๋ยว เดี๋ยวจักป่วยว่ามาที่โคเดี๋ยวนอน ไม่นอนวันละวันแม่เดี๋ยว ไม่ไม่ ไม่ว่า เกี่ยวกับเรื่องน้องป้านมาวันนี้ ไปเจ็บในก่อนว่า
หืม เยอะพี่น้อง ไม่หมด แกงเกด ใช้ เพราะมันแตงมุมด้วย มันจะหวานหวาน อังกฤษมันจะเปรี้ยว
ไปเอาโคลูกออกมา เดี๋ยวชอบอย่างว่า อย่างว่าก็ต้อง
ขอบคุณครับ นะครับ